แล้ว สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาอยู่กันที่ไหนเอ่ย
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันนี้เรามาไหว้พระกันเป็นพระตรีมูรติกับพระพิฆเนศค่ะ
ใช่
ด้านหลังเรา
มาไหว้ด้านหลังเรานี่ เห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็นโอ้โหหน้า
ตอนนี้เราก็ <laughs> มาไหว้พระพิฆเนศกันเพราะเขาบอกว่าวันนี้เป็น
วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วก็บวกเลขแล้วมันจะได้เก้า
จริงเหรอไม่รู้วะเนี่ย
ใช่วันที่เก้าเดือนเก้าอ่านทวิตเตอร์มาเมื่อกี้
จริงเหรอใช่เป็นวัน
เออวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วก็พศถ้าบวกกันได้เก้าขึ้นในพันปีจะมีแค่ครั้งเดียววันนี้
ใช่
มันก็เป็นเรื่องดีที่เรามาไหว้พระกันเย้
ใช่เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นวันประสูติของพระพิฆเนศใช่
อ๋อด้วยด้วยใช
ด้วยใช่ปะใช่
่
ก็ถ้าถ้าใครที่มาที่นี่
ก็อย่าลืมมาไหว้พระกันค่ะ
ใช่ ก็ถ้าใครที่มาที่นี่ถ้าไม่รู้ก็คือว่าถ้ามาเนี่ยเขาจะต้อง ไหว้พระพิฆเนศก่อน ต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนแล้วก็ค่อยไปไหว้พระตรีมูรติ พระพิฆเนศก็จะขอเรื่องประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้แล้วก็พระตรีมูรติจะขอเรื่องความรักใช
ความรักใช่ไหมคะแต่เนื้อคู่ก็ว่ากันไป
่ ใครสนใจก็ ใครสนใจก็ออกมาไหว้
มากลางคืนก็โอเคนะเพราะว่าจะไม่ร้อนเท่าตอนกลางวันถ้าตอนกลางวันพื้นมันจะร้อนแล้วก็พื้นมันจะเย็น
กลางวันร้อนมาก
ร้อนมากเพราะว่าพื้นมันเย็นอะเราจะนั่งไหว้ไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกลางคืนเราก็จะเย็นๆ
เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆดีกว่า
โอ้โห
เดินมาเดินมาเดินมาเห็นไหมอะ
เขาไม่เห็นเราต้องหันหลังให้เขาค่ะสวิตได้ไหมกล้อง
เห็นไหมนี่แต่สังเกตได้ว่าวันนี้มีคนมาไหว้เยอะแยะเลยวันนี้วันอะไรนะวันที่เก้าเดือนเก้า
วันที่เก้าเดือนเก้าเป็นวันเกิดของพัน่ปี
ใช สวยมากเลยนู่นก็พระตรีมูรติ เห็นไหมอ่ะ
เห็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบอยู่มายาวนานมาก
อืม ส่วนมากคนมาไหว้พระตรีมูรติก็จะปักเทียนคู่อย่างนี้ อืมเขาก็จะใช้เทียนคู่เพื่อที่จะ
ได้เจอสมหวังเรื่องความรักมากเลยขอเรื่องความรักเนาะเทียนคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ขอเรื่องนี้นะ
ใช่ สำหรับ ขอเรื่องอะไรดิ
เราขอเรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะ <laughs> เราขอแต่เรื่องเงินเงินทองทอง
ขอแต่รวยๆปะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ขออะไรเกี่ยวกับความรักเลยจ้า
อ่าสำหรับใครสนใจก็ออกมาไหว้ได้ใครใกล้ที่ไหนก็ไหว้ที่นั่นสำหรับพระพิฆเนศก็จะมี
เดี๋ยวทริปต่อไปเราจะพาไปไหว้นู่นศาลหลักเมืองที่ตรงนั้นอะตรงชิดลมอะตรงตรงตรงแยกตรงนั้นอะเขาบอกว่าดีมาก
ตรงไหนศาลหลักเมืองตรงไหน
ศาลหลักเมืองของเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงชิดลมอะตรงสถานีชิดลมที่ฝั่งนู้นอะ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
ดีมากเขาบอกว่าคนละคนไหว้เยอะมากแล้วก็เขาบอกศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เราจะมีเห็นแบบมีทุกวันจะมีเล่นโขนเล่นอะไรเพราะว่าเขาจะแบบบน
ทำไมกูไม่เห็นรู้ศาลหลักเมืองตรงไหน
บน ไม่ใช่ศาลหลักเมืองเหมือนพระพิฆเนศเหมือนกันอะที่บอกศาลศาลหลักเมือง เหมือนเหมือนเหมือนหลักเมืองของกรุงเทพอะ
อ
ตืรงตรงที่ตรงชิดลมอะนะคะไปตรงแยกตรงนี้อะนึกออกไหมเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไป
ม ว่าอันนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าพระพรหมเอราวัณไม่ใช่เหรอ
เออพระพรหม <laughs> ก็ก็ถึงศาลหลักเมืองไง
ไม่ใช่ศาลหลักเมืองนะพระพรหมเอราวัณ นางมั่วมากพระพรหมเอราวัณตรงนั้นก็ดังเหมือนกัน
อุ๊ยแต่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะอะไรจริงอะไรจริงอะไรจริง
ใช่ ก็สำหรับใครที่สนใจวันนี้ก็รีบออกมาไหว้ละกันนะคะ
คนเยอะมาก
อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไหว้ที่นั่นที่นี่ก็เซ็นทรัลเวิลด์ใครสนใจก็มาไหว้พระพิฆเนศที่นี่ได้ แล้วก็มีที่วัดแขกสีลมก็ ป่านนี้ก็น่าจะปิดไปแล้วล่ะ
ว่าแขกว่าแขกไกลป้าจ๋า
ไม่ก็คือใครที่อยู่ใกล้สีลมไงก็ก็มาไหว้ที่วัดแขกสีลม
กว่าแกจะอัพโหลดคลิปนี้เสร็จมันก็ห้าทุ่มแล้วค่ะ
อ๋อ ส่วนที่ที่นู่นอีกมีที่แยกมีที่แยกห้วยขวาง อันนั้นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไปไหว้ได้ แยกห้วยขวางสถานีห้วยขวาง
จ้า อ๋อวันนี้เราไม่ติดนะข่าวดี
วันนี้รถไม่ติดมากข่าวดีมาก เป็นอะไรที่ดีมาก
<laughs> บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ
เมกาบ๊ายบายแล้วเจอกัน
สามคนมากนะครับ